อ้าว ตามมาให้แล้วนะ กับคัน G-Max Harvest Spinning นะคะ สายชะโด สายกระสูบ อยากหนีโควิดไปตกกันก็ท้องช่วงนี้แหละค่ะพี่ มาท่อนเดียวนี่สปินตัว Harvest นะคะ ที่ลูกค้าหากันเยอะที่สุดช่วงนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ย เคยรีวิวไปหลายรอบแล้วตัวเนี้ย แต่มันหาเวทพิเศษมาได้ช้ามาก อันนี้เป็นเวทพิเศษนะคะ มี2เวทมาให้เลือกกันเลยนะ คันความยาวเดียวนะคะ6ฟุต6ท่อนเดียว ของ G-Max รุ่น Harvest นะคะ มีเวทพิเศษมา 62 กับ 12 25 มาลองดูกันว่า เปิดมาก็ไม่อะไร งัดก่อนเลยแล้วกัน อันนี้เวท 62 สำหรับสายท่อนชะโดกระพง
แล้วก็พวกเก็บตกนะอันนี้หามาให้พิเศษเลยนะครับ
ค้าบอกมี 87 แล้วพี่แต่ตีกระดี่ไม่ค่อยออก ตัวนี้จ้ะ
จัดไป
62จ้ะจัดไปเด้ง ราคาหลักพันต้นๆ แต่เด้งอย่างนี้ ดีไซน์โคตรหรูนะคะ ดำทอง นี่ blank X Cross ไกด์ทรงเคใหญ่ เดี๋ยวเรามาโม้ทีละอย่าง มาดู 12 25 ด้วยสำหรับสายชะโด สายชะโด สายปลาเก๋า เนี่ย แฟน G-Max เนี่ยคลิปเทป G-Max เขาออกเยอะนะ ไม่ต้องห่วง หนูว่าไม่ค่อยมีใครไม่รู้จักนะคะ กับรุ่นนี้ จริงๆมันมีรุ่น2ท่อนด้วยนะ แล้วแต่คนชอบแต่บางคนน่ะเขาเป็นแฟนคลับชอบท่อนเดียว ก็จัดมาให้ ดูดิ สถาน แต่งัดแล้วจะรอดไหม มา 12 25
อ้าวคิดว่าติดเก๋ายักษ์อยู่แล้วกันนะครับ
เอาไงดี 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 ตีไกลไหมคะพี่ หวดกันกระจุยกระจาย มาดูสเปคใกล้ๆกันเลยจ้ะ ตัวนี้ที่จริงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าความสวยมันกระแทกตานะ blank Super X Cross นะคะ ด้าม Puddle จับง่าย คันกาไฟน้ำหนักเบานะคะ resist แต่ง ทอมมาน่านะคะ ทอมมาน่ามันก็คือของ G-Max เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเขาตีมาเป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่า
เป็นรีซิตแต่ง
G-Max Harvest นะคะ จะได้ไม่งงแหมดูอยากให้ test ตรงนี้มากเลยว่า นี่คือปากกา เนี่ย คันที่เล็กกว่าปากกา แต่งัดอย่างเมื่อกี้ได้ ในราคาหลักพันต้นๆ แล้วได้ blank กาไฟ X Super X Cross ถ้าถ่ายแบบกล้องเขาแบบให้ชัดจริงๆนะ อยากให้เห็นจริงๆว่ามันชัดขนาดมันสวยขนาดไหน นี่คือจุดเด่นของคันรุ่นใหม่ๆนะคะ แตกต่างจากคันแบบ 3-4 ปีที่แล้ว แน่นอน อีกจุดหนึ่งที่ยกให้เขาเป็น the best นะคะสำหรับคันสปิน
สำหรับคันราคานี้ไม่มีตัวไหนที่ได้ไกด์อันนี้เลยครับ
ราคานี้หนูว่า ที่ได้ไกด์อันเนี้ยค่ะพี่ นี่คือไกด์ ทรงเค
เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่ ข้อดีของไกด์เบอร์ใหญ่คืออะไรรู้ไหมคะ เวลาเราเล่นคัน spin เนี่ย เบื่อไหมจังหวะที่เวลาสายเนี่ยลอกอยู่นี้ใช่ไหมคะเขาจะพุ่งขึ้นนี่ แต่ถ้าคันรุ่นเก่าไกด์มันจะขาสั้น มันจะอยู่ประมาณนี้ แล้ววงมันจะอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ วงในอ่ะ ไกด์เขาจะต้องบีบเข้ามาก่อน บีบสายเข้ามาเพื่อตีออกไป มันทำให้เสียจังหวะคุณ ตรงเนี้ยที่แต่ว่าตีไกลไม่ไกลอ่ะมันตรงนี้มันก็มีผลนะ นอกจากคันจะสปริงตัวดีแล้วไกด์ต้องดีด้วยนะคะ G-Max เขา ขึ้นชื่อเรื่องนี้นะคะ เขาก็เลยออกแบบมาเพื่อคนไทยนะคะทำมาเพื่อเวลาเราใส่รอกเนี่ย ขาลอกปุ๊บมันจะเข้านี่เลยนะคะทำให้ออกแล้วสายออกตรงนะคะ แล้วตีได้ไกลขึ้น อันเนี้ยหลาย ๆ คนเขาการันตีกันมาแล้วนะคะ ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ เนี่ยแค่เนื้อแบงค์อย่างเดียวกับชุดแต่งเนี่ยก็เกินคุ้มแล้วในราคา เฮ้ยบอกราคาเลยไหมบอกราคาเลยไหมคันปากคันปากคันปาก
เดี๋ยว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 
โค้ดอีชอบ
อ่า
ยังจัดโปรราคาเดิมนะคะ ทั้งที่บริษัทเขาบอกว่าอยากให้ขึ้นคันละ200แต่เราก็เอางี้ มันได้มาไม่เยอะหรอกแค่เวทละ10คันนะคะ มีแต่สปินนะ เอางี้หนูให้ราคาเดิมแล้วกันล็อตนี้ล็อตสุดท้ายหมดนี่ก็หนีโควิดกันไปอีกประมาณเดือน10ไม่รู้ว่าจะได้ราคานี้อีกหรือเปล่านะ แต่เขาเพิ่มแน่นอนล็อตหน้าค่ะ
อ่า
คันเวท62นะคะ62เนี่ยตีช่อนกระสูบนะคะ กระพงเก็บตกนะคะ ราคาคันละ 1,390 บาทราคาเดิมเลยราคาเดิมเลย ส่วนสาย เก๋าชะโดนะคะ เวท 12 25 น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ 15-45 กรัมนะคะ พูดง่ายๆคือคุณตีหัวจิก ตี Blue Coat ตีแอร์ออกนะ ตีกระดี่ยักษ์เนี่ยเล่นไปเลยค่ะพี่เล่นเวท 12 25 นะคะ ปั่นบัตรบงบัตรเบสนะ ราคาโปรเดิม 1,490 นะคะ ทั้งสองคันเนี้ยเราได้ราคาล็อตนี้ล็อตสุดท้ายนะคะ โปรนี้โปรเดียวเท่านั้นนะคะ 62 1,390 บาท 12 25 1,490 บาทนะคะ จะส่ง EMS ทั่วประเทศไทยโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลย มีค่าท่อ PVC 180 บาท แล้วหทัยฟิชชิ่งใจดีนะคะ ส่ง EMS ให้ฟรี ถ้าสมมุติบางคนสั่ง 2 คันก็เพิ่ม 180 บาท แล้วหนูส่ง EMS ให้ฟรีเลยอีก 200 บาทนะคะ ถือว่าสมนาคุณกันช่วงนี้ไม่รู้จะไปไหนก็หนีไปตกปลากันดีกว่า มา
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนยืนตกอยู่คนเดียวได้ปลากลับบ้านทำอาหารกิน
ไม่ต้องไปแย่งปลาในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย
เพราะเราตุนข้าวแล้วใช่ไหมเราก็ต้องไปหาปลา
เออเรามีแต่ข้าวแต่เราไม่มีป่า
เราสามารถ ปลอดภัยรอดไปได้นะคะกับสถานการณ์อย่างนี้อย่าไปเครียดเครียดแล้ว
เออ
เดี๋ยวแก่เร็ว12 R 62หนูบอกเลยสายปลาช่อนเดินนงเดินหนอนตีกระสูบชอบแน่นอนกระพงบุฟเฟ่นะคะตีพวกกระดี่ใช้2กรัมดูดิ พี่ค้านี่คัน 1,300 สั่นยังไง สั่นยังไงคันแบบโหหลัก 20,000 อ่ะเอาจริงนะก็อัปเดตกันไวๆแล้วกันเพราะว่า ช่วงนี้ลูกค้าถามว่าถ้าหมดนี่จะมาอีกทีเมื่อไหร่มันไม่ได้หมดที่หนูอะค่ะพี่มันหมดทั้งบริษัทแล้วก็หมดทั้งโลกอะ คือยาวแน่นอนอะหมดนี่นะมีแค่นี้อัปเดตกันไวๆแล้วกันเนาะสั่งซื้อสอบถามนะคะอย่าลืมนะทักเข้ามาที่พี่แฟนเพจ Facebook หทัยฟิชชิ่งSukhumvit 85 หรือกดดูรายละเอียดที่ด้านล่างได้เลยนะคะชอบคันเวทไหนทักเข้ามาขอรูปสินค้าด้วยนะคะว่าหรือไม่ก็พิมพ์เข้ามาเลยคัน G-Max Harvest สปินท่อนเดียว6ฟุต6เวท12 25 หรือเวท62อยากหรือจะเอาทั้งสองคัน หนูจะได้เก็บถูกเรื่องมันเลยงัดอีกรอบไหม
เลือกมันเลย อ่ะมางัดให้ดูอีกรอบนึง
12 25
ก็ตัวนี้เอาใจนะครับสายเก๋าสายกระพงบุฟเฟ่งานน้ำเช้าเอาไปจัดอย่างเดียวนะครับงัด ไม่ทำอะไรงัดอย่างเดียวตัวนี้
สายงัดสายงัดใส่กับ PE 2สายงัดรอบเบอร์ 2,000 กับ
มา สายเคาะหน่อย สายเจิกสายเคาะ
สายหวานนิดๆไม่อยากได้ UL มันหวานจ๋าไปขอพี่แบบแข็งขึ้นมานิดนึงจะได้ไม่ไปพันชาวบ้านเขานะคะก็เล่นอันนี้นะเวท62ใส่ รอบเบอร์ 1,000
ใส่กับ G-Max เบอร์พัน
สวยหรู
เอ้ยลอกมันยังเหลืออยู่ใช่ไหม 2-3 ตัวป่ะ
อย่าไปบอกเขาสิ
เผื่อเขาจะซื้อคู่กัน
อย่าไปบอกเขาสิ
ส่วน
ก็ เบอร์12 25เนี่ยแนะนำให้ใส่กับเบอร์ 2,000 นะคะส่วน62เนี่ยแนะนำให้ใส่เบอร์ 1,000 เบอร์800ก็สวยจริงๆเบอร์800เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบหนูชอบนะเพราะว่าชุดเนี้ยคือตั้งใจเอามาเล่นแบบ
800
แข็งกว่า UL นิดนึงคือบางคนบอกว่า EVO มันอ่อนไปอะพี่คือเวลาบางทีวัดปลาแล้วแบบไปพันชาวบ้านเขาเข้าช้าใช่ไหมให้ขยับขึ้นมานิดนึงเป็นเวทนี้นะคะ62ใส่วูเบอร์800ก็ได้เบอร์ 1,000 ก็ได้แต่ถ้าเอาแบบสวยเทพแนะนำให้เล่น800แล้วพี่จะหล่อขึ้นมาสักที แต่ง่ายๆก็เดินถือเข้าบ่อเขาก็คิดว่าเราถือสเตล่าปีที่แล้วอะนะ
ความหล่อไม่เข้าใครออกใคร
แต่ตัดศูนย์ออกไปเบิร์นตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งจาก 20,000 กว่าก็เหลือลอกก็อยู่ 2,350 บาทนะคะ ที่พูดได้เพราะแม่ค้าก็ใช้นะคะเวลาถือไปเนี่ยไปตกบุฟเฟ่เนี่ยบางทีบอกอุ้ยพี่ใช้ชุดแพงแพงแน่เลยอ๋อเปล่าอะทั้งชุดรวมกันยังไม่ถึง 5,000 เลย
ยังไม่ถึง 4,000 เลยเผลอๆ
บางทีขี้เกียจดูแลไงเราไปถึงเราเอาของเข้ารถปุ๊บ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 ออกตกเลยจ้าหนูจะมีอุปกรณ์ก็ใส่ชุดตีกับปลอมเหยื่อก็กล่องนึงเนอะไปถึงขึ้นรถบางทีขายของอยู่ไงไม่รู้ว่าจะได้ไปตกหรือเปล่าพอออกปุ๊บแบบ
ก็ได้ไปเลย
ก็ไปเลยชิ่งเลยจ้า
ไม่ต้องดูแลมันเยอะ
ไม่ต้องดูแลเยอะไม่ต้องเอาเข้าห้องน้ำเวลาเราไปตกปลาบ่อกระพงเนี้ยจะเข้าห้องน้ำต้องเอาคันเบ็ดเข้าไปด้วย
อันนี้วางไปเถอะครับเขาก็คงไม่มาหยิบเราหรอก
เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหาย <laughs> โอเคไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นโอเคนะเดี๋ยวมีอะไรมาอีก มีอะไรมาอีกนี่นี่นี่อาบูแบ็กฟิวเบส
อ๋ออ้าวมาแล้วเหรอ
มาแล้ว10 30มาเดี๋ยวแกะต่อเลย
ฮะ
ไปแล้วคลิปต่อไปติดตามด่วน
โอเค เดี๋ยวทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
ต้องเรียกว่าหนีโควิดไปตกปลากันดีกว่าช่วงนี้ไม่เครียด
อย่าไปเครียดครับอยู่ในเมืองก็ทำอะไรไม่ได้เอาไปตกปลาดีกว่า
ออกไปตกปลาดีกว่ากลับมาทำงานเสร็จเลิกงานไปตกปลาดีกว่าอย่าไปเครียดพี่เครียดไป
รับรองไม่ติดโรค ถ้าไปนั่งร้านเหล้าติดโควิดนะบอกไว้ก่อน
ทำอะไรไม่ได้ บอกไว้ก่อนไปตกปลาไม่ติดนะได้ปลากลับบ้านด้วย
ครับ
ภรรยาดีใจโอเค
ครับสวัสดีครับ
ไปด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ